เครื่อง Torsion machine นะครับก็จะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องกับรอบๆเอวของเราโดยการบิดตัวซ้ายขวานะครับเริ่มแรกครับเราจะนั่งลงไปที่เครื่องแบบนี้นะครับสังเกตดูว่ามันจะมีส่วนสีแดงที่เป็นมือจับตรงนี้ฝั่งหนึ่งนะครับเอาไว้ปรับความสูงนะครับถ้าเกิดเรานั่งลงไปแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนโดนหิ้วปีกอยู่อย่างเงี้ยแสดงว่าแขนเครื่องมันสูงไปนะครับก็ให้เรากำแล้วก็ปรับลงนิดนึงนะครับถ้าเกิดมันต่ำเกินไปเนี่ยแขนเราจะลอยขึ้นอย่างเงี้ยแสดงว่าอันเนี้ยก็ต่ำไปพยายามปรับให้พอดีพอดีนะครับก็อยู่ประมาณนี้เนาะให้พอกางรักแร้กางแขนออกมาเนี่ยให้อยู่ในแนวขนานพื้นพอดีนะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัวปรับซ้ายขวานะครับลองสังเกตดูว่าถ้าเกิดผมบิดมาฝั่งนี้นะครับผมปล่อย มันจะลงล็อกเนี่ยน้ำหนักจะลอยขึ้นมาแล้ว นะครับถ้าเกิดผมอยากจะไปเล่นอีกด้านหนึ่งกำแล้วเปลี่ยนนะครับ มาเห็นไหมว่ามันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับโดยหลักการแล้วผมไม่แนะนำให้ เล่นซ้ายขวาติดกันแบบนี้เพราะว่า มีสิ่งที่จะทำให้เครื่องชำรุดได้นะครับในการเล่นเราควรจะเล่นทีละฝั่ง โดยผมจะเริ่มจากทางฝั่งขวาก่อนนะบิดไปครับเสร็จปุ๊บยกให้น้ำหนักลอยขึ้นมามือสองข้างจับเอาไว้เกร็งหน้าท้องมองตรงเสร็จแล้วบิดตัวทางซ้ายครับ กลับมาตรงๆหนึ่ง สองจังหวะบิดตัวพยายามหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกหายใจเข้าเสร็จแล้วพยายามเบรกเอาไว้นะครับแล้วค่อยๆวาง เสร็จแล้วสลับไปทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ทำสองครั้งให้เท่ากันนะครับวนซ้ำประมาณสัก3 รอบครับที่สำคัญ ในเครื่องนี้ก็คือพยายามอย่าให้แผ่นน้ำหนักเนี่ยมันกระแทกกัน นะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว จะเกิดเสียงดังแล้วก็เครื่องชำรุดได้ครับ